เกาะกาอีโอลาอยู่ในเมืองเนเปิลส์ประเทศอิตาลี เป็นเกาะเล็กๆสองเกาะอยู่ใกล้กันที่เชื่อมต่อด้วยสะพานหินโค้งแคบๆอยู่ห่างจากชายฝั่งไม่มากนัก โดยเกาะฝั่งหนึ่งมีวัดเล็กๆที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพธิดาวีนัส ส่วนเกาะอีกฝั่งหนึ่งไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆ นอกจากนี้ยังมีซากปรักหักพังอยู่รอบๆเกาะ รวมถึงซากที่จมลงใต้น้ำด้วย ประวัติเกาะแห่งนี้มีตำนานเล่าลือต่างๆนานา ตั้งแต่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของนักบวชในช่วงตอนต้นของศตวรรษที่ 19 จนไปถึงตำนานคำสาปเกี่ยวกับผู้ที่มาครอบครองเป็นเจ้าของเกาะแห่งนี้ว่าจะต้องมีอันเป็นไปหรือมีปัญหาในชีวิต ซึ่งนับตั้งแต่ปี 1920 ก็มีเจ้าของเกาะที่ต้องคำสาปแบบนั้นจริงๆ เช่น ฮันส์บอล โดนฆาตกรรมและถูกห่อด้วยพรม ส่วนภรรยาก็จมน้ำทะเลเสียชีวิต ออตโต กรันแบ็ก เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย ขณะพักอยู่บนเกาะ มอริส อีโวเช่ ฆ่าตัวตายในโรงพยาบาลจิตเวชที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บารอนคา พอลแลงเฮม กลายเป็นบุคคลล้มละลาย จีแอนนี่ แอคเนลลี่ เจ้าของบริษัทต้องเผชิญกับความโชคร้ายต่างๆ โดยได้สูญเสียลูกชายคนเดียวและหลานที่เป็นความหวังจะให้สืบทอดกิจการแทน โดยลูกชายได้ฆ่าตัวตายและหลานเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง พอลเกตตี้ได้สูญเสียหลานชายจากการถูกลักพาตัว และสุดท้ายคือ จีแอน พาสคอน แกปโพน ที่ถูกจำคุก ซึ่งเมื่อเกิดเรื่องราวเลวร้ายต่างๆหลายครั้ง ก็ไม่มีใครคิดที่จะซื้อเกาะแห่งนี้อีกเลย จนทำให้เกาะแห่งนี้ถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงร่องรอยสิ่งก่อสร้างให้เห็นเท่านั้น แต่ทั้งนี้ด้วยเกาะกาอีโอลา มีน้ำทะเลสีฟ้าใส ทัศนียภาพสวยงามและน่าสนใจ เหมาะแก่การเล่นน้ำทะเลหรือการพายเรือรอบๆเกาะ จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่นักท่องเที่ยวหลายคนนิยมมากัน